สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ก็จะย้อนแสงจักหน่อยครับพี่น้อง ทางนี้แล้วก็จะเสียงดังจักหน่อยเนาะครับ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศที่ว่าแรงงานไทยเฮาเนี่ยครับ คิบบุตซ์นิวซีแลนด์นะครับ เป็นซั่นอินทผลัมครับ ก็จะเอิ้นว่าสีเอานะครับ เป็นเครื่องสีเครื่องเขย่านะครับพี่น้องนะครับ ซอยกันหลายคนครับ ทางนี้ก็ย้อนแสงจักหน่อยครับพี่น้อง ก็จะมีบ่าวแขก บ่าวสิงห์ บ่าวก๊อฟแหละครับ ซอยกันครับ แหกปาดถุงดึงออกครับ เสียงดังจักหน่อยนะครับ เม็ดงามๆ เลยครับพี่น้องเนี่ย พันธุ์ไหนบ่าวก๊อฟเนี่ย
ครับ
ฮะ
อเมรีครับ
อเมรี โอ้ อเมรีนี่เม็ดใหญ่อยู่เนาะ ลูกใหญ่อยู่ ลูกใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เกือบส่ำเม็ดจูนนะครับนี่ พอๆ กับเม็ดจูน ใหญ่เติบอยู่อเมรี หน่วยเพิ่นก็คล้ายๆ ไซดีเนาะ แต่ว่าเพิ่นจะออกสีส้มกว่า นี่ครับพี่น้อง สีเอาครับ สีใส่บล็อกครับอยู่นี่ ทางพุ้นก็เป็นป๋าชัด ยังก็เบ้า ยังก็เบ้าชัดเหรอครับพุ้นน่ะ
หน่วยเพิ่ม หน่วยเพิ่ม
นี่ครับพี่น้อง หน่วยเฮิมเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ครับ หน่วยที่ว่าบ่สุก อ๋อ เพิ่นออกส้มๆ เนาะ เอาสีงามตัวละเนาะ สีเพิ่นเป็นตากินตัวละ หน่วยใหญ่ดี แห้งดี เอาไปแกะเอาในไปปลูกบ้านเฮาบ่เนี่ย นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเครื่องมันก็จะพ่วงใส่ นี่ก็บ่าวอันกับบ่าวชัดครับนี่
ครับผม สวัสดีครับ
แผนกครับ แผนกเขย่าครับทางนี้ นี่ครับ แป๊บเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ ง่ายกว่าใช้คนครับ ใช้เครื่องเขย่าเลย อ๋อ ตัวบังคับเพิ่นอยู่นี่ครับพี่น้อง แล้วเพิ่นก็จะเหยียบออกครับ เหยียบออกเพิ่นก็จะเซาเขย่านะครับ แล้วก็โดดออก โอ้ เร็วครับพี่น้อง แป๊บเดียวนะครับ เร็วครับ เร็ว ทางพุ้นก็เป็นบ่าวกอบนะครับ บ่าวแขกเป็นผู้ปาดถุงครับพี่น้อง ครับ บ่าวแขกแผนกปาดเชือกครับ ตัดเชือก เชือกแล้วก็ดึงแซงถิ่มครับพี่น้อง บ่าวกอบก็จะเทแล้วก็ถุงออกนะครับ โอ้ ถุงขาดครับพี่น้อง ถุงขาด ไหลโจกเลยบาดนี้ นี่ครับ ก็จะเทลงบล็อกนี้ พอเต็มบล็อกก็จะขับออกไว้พุ้นครับ แล้วก็เอาบล็อกเปล่ามาแทนนะครับนี่ โอ้ แป๊บเดียวครับ บล็อกหนึ่ง เสียงดังจักหน่อยครับพี่น้อง เพิ่นก็จะต้องสตาร์ทเครื่องรถไถครับ เพื่อที่ว่าต่อไฮดรอลิกออกมาเขย่าเอานะครับ ครับ บ่าวอันเป็นผู้ขนให้ครับ ทางพุ้นกะเหลืองๆ พุ้นก็จะเป็นบ่าวหนองบัวครับ บ่าวหนองบัวแผนกตัดครับ ไปตัดลงมานะครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะใส่ถุงไว้แบบนี้ครับ ทั้งต้นนี่ครับ ครับ ก็จะใส่ถุงไว้แบบนี้ครับพี่น้อง ใส่ถุงไว้ทั้งต้นแล้วก็จะเป็นครับ ตัดนะครับ ทางคุณบ่าวหนองบัวตัดมาครับ ตัดมาแล้วก็จะเอามาสีนี่แหละครับพี่น้อง ใกล้ๆ นะครับ มันก็จะเป็นเครื่องแบบนี้ครับ เขย่า คล้ายๆ ลูกเปี้ยวนะครับ เวลาเหยียบเขย่านะ ก็จะหมุน คีบเขาแบบนี้นะครับพี่น้อง คีบกัน
เอาพี่น้องเหยียบเอา
เอาจับคีบครับพี่น้อง ไฮดรอลิกนะครับ โอ้ เร็วเนาะป๋าเนาะ แป๊บเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเหลืองหมดเลยครับ ครับ แป๊บเดียวจะแล้วแล้วครับพี่น้อง เบิดแล้วตัวนี้บ้าน เบิดแล้วตัวเนี้ย ฝาครับ ฝา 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 เดี๋ยว เร็วครับ เร็ว ครับ ลุงทางบ่ฟ้า เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง บัดเรียบร้อยแล้วครับ ครับ เต็มบล็อกแล้วก็ตักออกครับพี่น้อง ครับ พอเต็มแล้วก็ตักออกครับพี่น้อง เอาบล็อกเปล่าเข้ามาแทนครับ ได้จักบล็อกหัวหน้าว่ากันนะ
สองบล็อกว่า
โอ้ แป๊บเดียวครับพี่น้อง ได้สองบล็อกครับ บ่ถึง 10 นาทีเนาะ ได้สองบล็อกแล้วคราวเดียวนะครับพี่น้อง ทางพุ่นก็มาอีกแล้วครับ พุ่นบ่าวหนองบัว ทางนี้ก็แล้วพอดีครับ ทางพุ่นก็จะมาพอดีครับพี่น้อง ครับ ตรวจเอาครับ เหี่ยเป็นตาเสียดายครับพี่น้อง จวดแล้วบ่าวหนองบัวพุ่นครับ ทางนี้ก็จะไปตัดครับ แผนกตัดก็จะไปตัดมาครับ นี่ครับ เต็มคันรถเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แผนกไปตัด ตัดมาจากต้นบ่าวหนองบัว
หกต้นครับ
หกต้น โอ้ เต็มคันรถเลยตัวเนี้ย เต็มคันรถเลยเนาะ นี่ครับพี่น้อง
แต่เก่าก็ตัด 12 ต้น
อ๋อ แต่เก่าตัด 12 อันนี้มันหลาย
อัดเต็มที่
มันอัดเต็มที่ 12 อ๋อ ขนาดเต็มที่ได้ 12 ต้น
อันนี้ตัดมาธรรมดาคือครับ
ตัด คือเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ เพิ่นก็บ่ได้บังคับ บ่ได้ฟ้าว บ่ได้บังคับ มันได้เฮ็ดไปเรื่อยๆ แหละครับพี่น้อง ก็ดีครับ คิดบุญเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ แผนกตัดก็สองคนครับ ไปตัด ตัดมาแล้วก็มาลงไว้ ทางนี้ก็จะสีอยู่นี่สี่คนครับ แผนกสีนะครับ บ่าวแขกแค่หยังมันบ่าวแขก ทีแล้วก็กินน้ำกินในพักผ่อนท่าติบัดเนี่ย ฮะ พักผ่อนครับ แล้วก็พักผ่อนท่านะครับ เป็นแผนกไผแผนกมันครับพี่น้อง สีแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้ก็จะให้บ่าวก๊อบซิมให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ มื้อนั้นผมก็ซิมหลายแล้ว
ข้างในก็ประมาณนี้
เอาเบิ่งใกล้ๆ ดูบ่าวก๊อบเป็นจังได๋
นี่ครับ ข้างใน
ข้างในเนื้อ เบิ่งใกล้ๆ ดูบ่าวก๊อบ
ครับผม
อำมะลีที่ซื้อเพิ่น
อำมะลีครับ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง เอาซิมเบิ่งดูบ่าวก๊อบเป็นจังได๋ รสชาติบอกพี่บอกน้องดู
ครับ
ปาด เนื้อเนียนๆ เลย
เนียนๆ ครับ
เนื้อเนียนๆ ครับพี่น้อง หลายเนาะครับ
หวาน
นี่ครับเนื้อเพิ่นแซ่บอยู่เนาะบ่าวก๊อบเนาะ
แซ่บครับ แซ่บ
เพิ่นจะแข็งเนาะ บ่คือเม็ดจูนเนาะ
บ่เละ
บ่เละ แข็ง นี่ครับพี่น้อง
เขย่ายังบ่เละเลยครับ
เขย่าก็บ่เละ เพราะว่า
แม่นครับ
เปลือกเพิ่นหนาแล้วก็แข็งพร้อมเนาะ แม่น แห้ง ปล่อยเพิ่นแห้งแล้วค่อยมาเขย่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ ผมก็พามาเล่นนำชีบุตรบ่าวก๊อบบ่าวแขกคือเก่าล่ะครับ มาชมบรรยากาศการทำงานของเพิ่นครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สีอำมะลีครับพี่น้องครับ งามๆ ครับ เต็มบล็อกเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ครับ สำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม นี่ครับบรรยากาศครับ ที่เพิ่นมาสีกันอยู่นี่นะครับ อย่าเฮ็ดนำกันหลายคนครับพี่น้องครับ เตรียมจะเขย่าอีกแล้วครับ นั่นข้างบนนะครับ มีบ่าวแขก บ่าวแขก บ่าวอัน บ่าวสิงห์นะครับ ครับ หลายคนทางนี้อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยครับพี่น้องครับ รอเขย่าครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ